ไทยที่นี่สินะ โอเคฮะ เดี๋ยวสัก
ตำรวจฉีกสำนวนเราก็ทำท่าไม่พอใจใส่แต่พอมาเจอตำรวจรอบเนี้ยเจอพี่คนเนี้ยโอเคพี่เขาก็ดีเขาก็มาให้มาที่เกิดเหตุเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไวอยู่
คือถ้า บอกว่ารู้จักตำรวจจริงเนี่ยผมเชื่อว่านะ ตำรวจคงไม่บุกมาถึงหน้าบ้านหรอกใช่ไหมถ้าจะอ้างว่ารู้จักตำรวจตำรวจจะคอยเคลียร์อะไรให้แต่น่าจะอ้างไปเรื่อยมากกว่านะครับ สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ต้องโมโหถึงขั้นมา ถูกฉีดน้ำใส่นะ ต้องมายกราวตากผ้ามีผ้าอนามัยท่านผู้ชมครับ ที่เกิดเหตุวันนี้ทีมข่าวของเราไปดูอีกทีหนึ่งนะครับได้เจอกับคุณปุ้ยที่เป็นผู้เสียหายนะครับเธอบอกว่ายืนยันว่าที่จอดรถตรงนี้เป็นที่จอดรถ ของเคหะที่เป็นที่สาธารณะทุกคนสามารถเข้าช่องจอดที่ว่างได้หมดเป็นที่ส่วนรวม เขารู้กันหมดนะช่วงกลางวันเวลาไม่มีรถจอด ชาวบ้านก็มักจะเอาราวผ้ามาตากเสื้อผ้าในช่องจอดรถ แล้วช่วงเย็นเนี่ยพอแดดหมดเขาก็ยกราวผ้าเนี่ยกลับเข้าไปเพราะว่าตากผ้าเสร็จแล้วที่ว่างใครจะจอดรถก็มาจอดเธอก็ยังงงว่าวันนั้นเนี่ยไปยกราวตากผ้าเนี่ยทำไมถึงต้องมาทำกันขนาดนี้ด้วย
อืม
ส่วนความเสียหายของรถนะครับคุณปุ้ยบอกว่ามีรอยบุบที่ฝากระโปรงหน้ารถนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีรอยถลอกที่ประตูหน้ารถฝั่งคนขับ ที่ฝากระโปรงหน้ารถก็มีคราบสีน้ำตาลติดอยู่2จุดนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าคือคราบอะไรนะครับแต่น่าจะเป็นคราบอุจจาระที่เคยถูกเอาสาดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่เจ้าของรถบอกนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ
ส่วนวีรกรรมของ
Resident
นางแอนนะ
Evil 7 1
เธอบอกว่า ขอท้าให้ทีม ข่าวเนี่ยไปถามชาวบ้านคนไหนก็ได้ในเคหะ
Resident Evil 7 นั่นเองนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับ EP ที่ 2นะครับ
เพราะทุกคนเอือมระอากันหมด
จากคราวที่แล้วนั่นเองนะครับผม
โดยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านราดหน้าก็ตกเป็นคู่กรณีของนางสาวแอนด้วย
อะไรวะ
พอมาเป็นสองที่นี้ที่ไรมันจะมีปัญหาทุกครั้ง
จากคราวที่แล้วที่เราเล่นไปนะครับผมว่า
และทุกคนก็จะมีปัญหาไม่ใช่มีแต่เรานะเราอ่ะไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเขาเลย
ถึงตอนที่สู้กับ BR ไม่รู้ BR เป็นอะไรนะฮะ
แต่พอเราเอารถมาจอดอ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าพอเรามารู้กับพวกพี่ๆเขาบอกอ๋อเขากักไว้ที่จอดรถ ไม่เขาไม่อยากให้ใครมาจอดตรงนั้น
ผมได้ไปลงหมดถ้ามันเป็นภาษาไทยแล้วมันจะได้อ่านง่ายๆนะครับผมไม่ใช่อะไรหรอก
ก็ที่อันเนี้ยเอารถมาจอดเพราะว่าแฟนเขาเปิดอู่ซ่อมรถเขาก็เอารถมากักเอาไว้
โอเค เกมเสียงดังขึ้นมากเลย
แล้ว ตรงไหนที่ไม่มีที่เอารถมากักเขาก็จะเอาเรามากักไว้
คราวที่แล้วเราน่าจะได้ฟิลมานะครับ ผมได้ฟิลนะครับ
เขาก็ทำเหมือนกันเขาก็ทำทุกคนคนที่เนี่ยคุยกับเขาไม่ได้เลย
ผมจำไม่ค่อยได้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เราต้องไปใส่ฟิลนะครับผม
เขาไม่รับฟังทั้งสิ้น
คราวที่แล้วเราสู้กับมีอานะฮะ
แล้วเขาก็สร้างความเดือดร้อนเหมือนเนี่ย
เห็นแล้วในห้องอะไรเนี่ย
พี่พวกพี่ๆเขาขายของเขาเอาผ้าอนามัยที่ใช้แล้วมาแขวนเอาไว้อย่างเงี้ยเราก็ไม่ทราบว่าเพราะสาเหตุอะไรเหมือนกัน
ไม่ใช่เลยวะ อ๋อห้องนี้ครับห้องนี้ เดี๋ยววะ นี่แล้วใส่ฟิลเลย แต่นะ ตอนนี้ไฟใช้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยตกใจ อุ้ยเย็ดแม่ เชี่ยตกใจ
You know you didn't mean to hurt me.
เชี่ย ไม่ กูไม่เชื่อมึงว่ามีอะไรวะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 กูเพิ่งมาเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเข้ามาเล่น ใจเย็น แม่งโคตรเจ็บเลยโอ้โหแล้วมึงก็มาแทงมือกูอย่างนี้เนี่ยนะไอ้งูไอ้บ้าเอ๋ย บ้าเอ๋ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย เยี่ยม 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 เพิ่งเอาออกเองเฮ้ย What the fuck ยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้โห ล้างแผลผสมอาหาร มือกูเป็นอย่างนี้ไอ้เฮ้ย หายแล้วกูต้องไปไหนอ่ะ อุ้ยโอ้แล้วแขนกูไปไหนเนี่ยเฮ้ย โอ้
แม่
ไอ้เหี้ยดีก็มาตัดแขนกู What the fuck
ถึงพรบคอมอะไรก็ว่าไปแต่ว่าไอ้เรื่องที่ส่วนบุคคลนี่มัน
แต่หนึ่ง อันหนึ่งนะฮะ
อย่าไปตีความเลยนะมันก็ ใช่ไหม
ต้องกด เค โอเคโอเค ตอนนี้ผมก็โดนฟันมือขาดไปโดยไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวเซฟก่อน ไม่รู้ว่ามัน ไม่ต้องโดนฟันแขนขาดได้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะ คือผมโดนฟันแขนขาดแล้วผมก็หิวไปแล้วรอบหนึ่งด้วย มาดิ มีอาแล้วมึงขึ้นมาข้างบนได้ไงวะ โอเคได้เวลา BS กันแล้วสินะ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้อะ อุ้ย เดี๋ยวแล้วห้องนั้นน่ะ อ๋อ โอเค ปืนว่ะ
Okay, fine.
มีปืนแล้ว ตอนนี้เรามีปืนเลยนะ ก็คือน้อยมากเลย
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างแจ้งความกันใช่ไหมฮะเมื่อเจรจากันไม่ได้ก็
โดยมีทั้งหมด 7-5 นัด
ให้ศาลท่านเป็นผู้หาข้อยุติก็แล้วกันนะตามที่ทั้งสองฝ่ายแจ้งความใส่กัน
พร้อมบวกแล้ววะ ฉันมีปืนแล้วนะ
นะครับท่านผู้ชมครับมีเรื่องของพนักงานทำความสะอาดของกทม
เจอแน่รอบนี้
มีคลิปที่ใช้ไม้กวาดเนี่ยไปตีหญิงเร่ร่อนคนหนึ่งแถวสุขุมวิท105นะฮะเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นเป็นมายังไงเนี่ยเราตามให้นะครับ
ไม่ต้องห่วง นี่ แม่งทำเป็นกูกลัว
ฉีดวัคซีนแล้วยังจะติดเชื้อโควิดได้ไหม ได้ดิกลัวเปล่า ไม่ต้องกลัวทำอย่างสอน เจอเชื้อก็พร้อมสู้สังคมไทยสู้โควิดวัคซีน6วิธี New Normal
ประเด็นคือมันเปิดได้หลายที กระสุนโคตรเยอะ กระสุนโคตรเยอะเยอะใช้ได้เลยนี่ เฮ้ย กูได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย what เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เอ้ย กูยิงไม่โดน กูยิงไม่โดน
I have to stop it.
เฮ้ยหลังกูเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
They're relying on me.
มึงใจเย็นเลย อุ้ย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 
Relying on me. Go
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บไม่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดีไรเหี้ยอะไรแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้กูตายโง่ๆเลยโอ้ โอเคกูตาย กูตาย โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูติดมุมไอ้สัส ไอ้คิดกูยังกลัวเลยมึงไม่กลัวได้ไงวะ โอ้แล้วดูกูเริ่มใหม่ <laughs> ใช่เหรอน่ากลัว
Okay, fine.
เป็นปืนอะ เมื่อกี้โง่ไปหน่อยโทษที ต้องสู้มันให้ได้กูไม่ยอมแพ้มันหรอก เหี้ยไอ้ตัวกระจอกเอ้ยตอนแรกกูมีกระสุนแต่เยอะมันไปไหนวะ อ๋อข้างหลังมีข้างหลังด้วยวะ จำได้แล้วแหละ แต่ว่าเอออะไรอย่างงี้ โอ้
It all has to come down.
ผ่านมา กระจอกไอ้น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย พลาด
They're relying on me. Everyone is relying on me.
โอ้ยเหี้ย
Need your pity.
อืม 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 สัตว์กระสุนแทบหมด เวน โอ้โห มีอะไรแล้วใช่ไหม
Welcome to the family, son.
What เออขอต้อนรับสู่ไอ้หนุ่มยังโดนต่อยเฉย <laughs> แซด ยังจะกระทืบอีก โอ้โหโคตรไอ้แก่เลยโอ้โห เกินไปนะไอ้หนุ่ม เป็นเกมขัดชีวิตอะไร โห ขนาดนั้นเลย กูโดนลากไปไหนเนี่ยเฮ้ย ปล่อยกูลุง ลุงปล่อยกู ลุงจะไปพาเข้าบ้านได้ไงอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้นี่ก็คือปู่แล้วมาพากูเข้าบ้าน โคตรเวร <laughs> ลุงก็โคตร เกินบางที
คุณผู้ชมครับ เชื่อว่าท่านน่าจะได้เห็น
Come on.
ไม่เอา น่าอย่ามาตายตอนนี้นะ
Don't you die on us now.
นายมีงานต้องทำ
You have work to do.
ตามหาความจริงให้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมีคนแม็กแขนให้กู
พนักงาน
มึงแขนขาดนี่
ของกทม
เพิ่งโดนมีอาแขนขาดไปกิมช่วยต่อแขนให้กูด้วยนะ โอเคตอนนี้กำลังแดกข่าวอยู่
Where am I?
เราอยู่ที่ไหนนี่ไม่เชี่ยอะไรเนี่ย
What the hell?
ตื่นได้แล้วพวกคนขี้เศร้าได้
Rise and shine, sleepyhead.
เวลาอาหารเย็นแล้ว
It's time for supper.
Who
What the fuck
are all you people?
พวกแก เป็นใครมีอาอยู่ไหน
Where's Mia?
กินซะสิ
Eat it. It's good.
อร่อยนะ
Dumb some bitch wasn't no good
ไอ้ โง่ นี่ไม่รู้ตัวเลย เออลูคัส เฮ้ยตาแก่อีกแล้วไหมล่ะ
Man, not again! Get out of the way, Marguerite.
หลบไป อีกรี
Kid boy's got to eat.
ไอ้หนู
He got to have his supper.
นี่ต้องกินอะไรสักหน่อย นี่
Come here, boy.
มานี่ไอ้หนู ยัดเข้าไปซะ อย่า ไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยมันไม่กินแจ็คมันไม่กิน
Get the hell up, Marguerite!
ไม่แหกปากสักทีมันก็เลยมัน ทำให้มันกินใส่หัวมันนะไอ้ลูกกะลีเอ้ย
Get the hell out of here!
Oh, I can't believe it, you son of a bitch! He's not eating
ลูคัสชอบ
This was supposed to be a very special feast.
นี่ควรจะเป็นมื้อพิเศษนะ
Come here, boy.
มานี่ไอ้หนู ไอ้เหี้ย ตอนนี้เรามา ใจเย็นคือ เชี่ยเอ้ยต้องเป็นไอ้ตำรวจนั่นอีกแน่ๆไอ้หมูตอนนั่น
God damn it! I bet it's that cop again. Goddamn pigs! I'm coming back for you.
ฉันจะกลับมาจัดการแกอีกครั้ง ไปแล้วเหี้ยปล่อยกูออกไป เดี๋ยวกูจะไปยังไง ปิดกูอย่างนี้ จอดปล่อยกูเลย ไปแล้วเหี้ย โอ้โห ไอสัตว์ แม่งเอ้ย ไปแล้วลอยเหี้ยอะไรล่ะ โอเค เดี๋ยวกูมาดู ไหนแล้วล่ะ หายเอ้ย กลับไป อันนี้วิธีปิดอีกนะครับ ต้องหาที่เปิดอีก เฮียเฮียเฮีย ชิบหายแล้ว อุ้ยเฮียมันตามกูมาไปเลยเฮียไป ไปเฮียอะไรนะไปเฮียอะไรไปเลยสัตว์
Slip out before dinner was done?
อุ้ย
Wait!
เหยียดแม่เอ้ยมันโคกหัวมันโคกหัวกู เชี่ยจะตามกูมาไอ้เวน โอ้โหหัวกูเฮีย เปิดเร็วๆดีเวน
I'm gonna squash you like a bug. <laughs>
ไปดิเฮียไปด่วนไปด่วนเลยเวน เดี๋ยวโบราณ โอ้ยเฮียแต่กุญแจแล้วกูวิ่งลงมาเลย ไปเลยเฮีย ทำไมเรายาก็ไม่มี โอเค ทีนี้ไปอยู่ข้างบนนะครับ มีจุด save อ๋อ จบสักทีนะครับ part นี้ถ้ามีเจอ save ตรงไหนคือจบ part เลยนะ แต่ถ้ามันใกล้ก็ต้องยาวหน่อย ไพ่กด Tab ผสม item ในช่องเก็บของ อ๋อทำเป็นยาได้ โอ้โหมีกล่องเก็บของใบขับขี่โอเคโอเคครับ แอร์เปิดเฉย อันนี้ต้อง เปิดได้ โอเค เจอ pick lock นะครับผม โอเค ตอนนี้เรามี pick lock นะฮะ โทรศัพท์ นี่ใครนะฮะ โอเค ไม่มีเสียงอะไรเลย โอเค งั้นเราขอ save ก่อนนะครับผม save แรกนะฮะ โอเค เราเจอแจ็คเบเกอร์เฉยนะฮะ วัด <laughs> ปิดเข้ามาก่อน มันรู้สึกว่าจะมีคนโทรมานะ
You did good, Ethan.
ทำได้ดีนี่อีธานโซอี้ใช่ไหม
Zoe, right? And what the fuck are
นี่เป็นเรื่องเครียดเลยเนี่ยเงียบแล้ว
Shut up and listen if you want to stay alive.
ฟังแต่ยังอยากรอด
You gotta get out of that house.
นายต้องออกมาจากบ้าน
There might be a way out through the main hall.
ประตู ทางออกน่าจะอยู่ ห้องทางโถง
All right.
Oh,
กลาง
and that thing on your wrist is a codex.
และที่ข้อมือนายมันคือโค เด็กซ์
Don't lose it. It's important.
จะทำให้หายล่ะนั่นของสำคัญ ไปเลยนะ
Hell of a girl.
เอาเรื่องอยู่นะเธอเนี่ย ผมขอสำรวจนิดนึงแล้วก็ แปลว่านี้ขายได้ใช่ไหม โอเคมียา ต้องหาอะไรมาใส่แน่ โอ้เดินสำรวจนิดนึงนะ ตอนนี้จะมีรูนะแต่ เอ้า
Hey, you!
เฮ้ยคุณ
Open up!
เปิดหน่อยสิ
Hey,
นี่
you gotta help me.
คุณต้องช่วยผมนะ
Hold on, back up.
เดี๋ยวก่อนนะถอยไป
Now,
คุณครับ คุณอยู่ที่นี่เหรอ
sir, do you live here?
ผมหมายถึง
I mean, is this your property?
นี่บ้านคุณเหรอ
What?
อะไรนะ
Me? No.
ผม
No.
ไม่
All right.
โอเค มีสายแจ้งเข้า
Now, we got several calls about some missing persons lately.
มาเยอะมากว่า มีคนหายตัวไป หลายคนแถวนี้
You don't understand. I gotta get out of here.
คุณไม่เข้าใจผมต้องออกจากที่นี่ ใจเย็นก่อน
Calm down.
You're not listening to me.
คุณไม่ฟังผมเลย นะ
There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
มีพวกคน บ้าบ้านนี้แต่มันที่ไม่จะฆ่าผมเอาละจะบอกอะไรให้
<laughs> Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right?
ผมว่าคุณดูท่า จะไม่ค่อยปกติเลย นะ
Are you kidding me?
นี่ล้อเล่นกันเหรอ ฟังนะอย่างที่เราบอกไว้รับแจ้งว่า
Look, like I said, got several missing persons calls.
มีคนหายตัวไปหลายคน
And I can't rule out that an outsider like yourself
นะผมไม่แน่ใจ ว่าคน นอกแบบคุณจะมีส่วน เกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
may not be involved.
All right.
โอเค ผม จะบอกทุกอย่างที่คุณต้องการ
I'll tell you whatever you want.
ต้องแบบนี้สิ
All right,
เอาล่ะไปเจอกันที่โรงรถ
now that's more like it. Now, meet me in the garage.
ไปคุยกันที่นั่น
We'll talk there.
Hey, wait.
เดี๋ยว
You gotta give me your gun.
ขอปืนให้ผมเถอะ
<laughs> You must have lost your mind.
<laughs> คุณ ที่เพ้อเจ้อแล้วนะ
Look,
ทางนะคุณตำรวจ
officer.
Deputy.
ปลัด
Right.
โอเคคุณปลัด
Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries?
คุณอยากจะเห็นชื่อผมในรายชื่อผู้เสียชีวิต
Or do you want to be a hero and save my life?
หรืออยาก จะเป็นฮีโร่ <laughs> ช่วยชีวิตผมไว้ มีผมโง่ๆเนี่ยนะ
A fucking pocket knife?
Here.
นี่เอาไปซะให้คุณได้แค่นี้แหละ
Take it. That's all you're gonna get. Now go.
ทีนี้ไปที่โรงรถเร็ว
Garage. Now.
ตอนนี้ ใน มากูได้ไหม
What am I going to do with a knife?
จะเอามีดไปทำอะไรได้วะเนี่ย อย่างนั้นมึงก็เอาไปทำได้หลายอย่างอีธาน <laughs> ได้อาวุธว่ะ ดีนี่ เทียงจ้วงแทง คาราบิดมาเนี่ย โอเคตอนนี้เราได้อาวุธมาแล้วครับ มันมีตุ๊กตาตรงนั้นอยู่ผมไม่แน่ใจว่ามันฟันได้ไหมนะ งั้นลองไปฟันกันดูนะครับ นี่ โอเคจ้วงได้จริงด้วยนะ ตอนนี้เรามียา2ขวดนะครับ เดี๋ยวจากบ้านไปที่โรงรถไปที่ห้องโถงใหญ่ น่าจะห้องนี้แหละแต่เราไปไม่ได้นะครับ สุดยอด จึ๊บนั้นผมขอ save จบไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราให้เจอกันรอบหน้า โอเค save เลยไลฟ์ save กันเลยนะ อยากไปเครื่อง PC ของคุณ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ หรือว่าไลฟ์สดกันครั้งนี้ครับ ก็เจอกันที่ part ที่3กันแล้วครับ part ที่2นี่เราเจอ มีอาของเราแม่งใช้เลื่อยครับ แล้วฆ่าผมไปหนึ่งทีก็โคตรเวรนะฮะ แล้วก็เจอลุงแจ็คที่แบบบ้าคลั่งนะ แต่หาผมไม่เจอผมเร็วเกินนะ ผมวิ่งจุกมา ผมไม่อยากจะโม้อย่างคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ออกแล้ว โอเค ถ้าเล่นจบ Resident Evil ภาคนี้อาจจะไปต่อที่ Resident Evil 2 Remake ก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม เจอกันแล้วกัน ออกเกม โอเค ไปครับ เจอกัน อย่าลืมกด subscribe ให้ผม